แท้งลูกเกิดจากกรรมใด ถาม ดิฉันเพิ่งจะแท้งลูกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะมีอายุครรภ์ได้2 เดือน สาเหตุที่แท้งเนื่องจากเด็กไม่สามารถพัฒนาเซลล์ต่อไปได้ ซึ่งก็ทำให้เขาไม่แข็งแรงและหลุดออกมา ดิฉันเสียใจมากเนื่องจากเป็นลูกคนแรก กับทั้งอยากมีลูกมานาน พยายามหาหนังสืออ่านว่าเกิดจากกรรมใดแต่ก็ยังไม่พบ ขอคำอธิบายด้วย ตอบ ทางโลกก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ทางธรรมะก็ต้องอธิบายตามเนื้อผ้า ว่ามีกรรมเก่าของฝ่ายแม่และฝ่ายลูกแสดงตัวประกอบกันดังนี้ 1. ฝ่ายลูกเป็นผู้เคยมีบุญพอจะเข้ามาอยู่ในท้องมนุษย์ อย่างน้อยต้องเป็นผู้ให้ทานมาพอประมาณ ตั้งใจรักษาศีลมาพอประมาณ หรือเจริญสติไม่ปล่อยใจให้หดหู่ฟุ้งซ่านมาพอประมาณ แต่ขณะเดียวกัน ก็มีบาปเก่าขัดขวางไม่ให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ เช่นเคยเป็นหญิงดีๆแต่พลาดพลั้งต้องเคยทำแท้ง หรือเคยเป็นสามีที่เคยพาภรรยาไปทำแท้ง หรือเคยเป็นผู้ยุใครให้ทำแท้ง หรือเคยเป็นหมอทำแท้งเสียเอง นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีอื่นๆ เช่นฆ่าสัตว์ที่รู้ว่ากำลังจะวางไข่เป็นต้น สรุปง่ายๆว่าเป็นผู้เคยฆ่าหรือมีส่วนร่วมฆ่าสัตว์ที่อยู่ในครรภ์มารดามาในอดีต ผู้ฆ่าย่อมถูกฆ่า และเมื่อฆ่าเขาก่อนมีตัวตนออกมาป้องกันตนเอง ก็ย่อมถูกฆ่ากลับก่อนออกมาดูโลกเช่นกัน ถ้าไม่ถูกฆ่าด้วยน้ำมือมนุษย์ ก็ถูกฆ่าด้วยน้ำมือของวิบากกรรม ที่แสดงตัวในรูปของธรรมชาติและความบังเอิญอย่างช่วยไม่ได้ในสายตาชาวโลก 2. ฝ่ายแม่ ในกรณีที่คุณอยากมีลูกและได้ลูกมาอยู่ในท้องแล้ว เหมือนจะได้มีอยู่แค่เอื้อมแล้ว แต่ประสบกับความผิดหวังต้องเสียอกเสียใจเสียดายอะไรเป็นอันมาก นิมิตโดยรวมคือการถูกห้ามความสมหวังชนิดถึงเลือดถึงเนื้อถึงลูกถึงคน ก็สะท้อนว่าเป็นผู้เคยห้ามความสมหวังของคนอื่นมาก่อน และจะต้องทำให้เขาเกิดความทุกข์ใจอย่างสาหัสด้วย ผู้เป็นแม่นั้นโดยธรรมชาติคือฝ่ายแบกรับภาระนับตั้งแต่ท้องทีเดียว อย่างไรก็ตาม ระยะเวลา2 เดือนยังไม่มีอะไรอึ้งหนักเท่าใด ค่อนข้างสะท้อนชัดว่ากรรมเก่าของคุณเพียงให้ต้องเสียดายอาวรณ์ เมื่อเร็วๆนี้ผมเพิ่งได้ทราบข่าวไม่สู้ดีของผู้หญิงอีกคน ที่เธอก็อยากมีลูกมากและอุตส่าห์อุ้มท้องจนได้คลอดแล้ว ทว่าเด็กก็เสียชีวิตแต่แรกเกิด คือมีร่างที่ไร้ลมหายใจออกมา ทำความโทมนัสให้พ่อแม่ โดยเฉพาะแม่ที่ต้องอุ้มท้องหนักมาถึง9 เดือนด้วย อันนั้นเสียทั้งความรู้สึกเสียทั้งแรงกายกว่าคุณมาก ในแง่ของกรรมสัมพันธ์ วิบากได้จัดสรรให้คุณกับเด็กมาสัมพันธ์กันชั่วระยะหนึ่ง เกิดความผูกพันกันทางใจผ่านความรู้สึกในกายครู่หนึ่ง แต่การนี้ยังไม่ใช่วาระที่จะเป็นแม่ลูกกัน ความสัมพันธ์จึงจบลงในรูปที่ต่างฝ่ายต่างได้ชดใช้กรรมเดิมที่เคยทำมา โดยไม่มีโอกาสได้ทันเจอหน้า นั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องโค้งคำนับรับชะตา แล้วทำความเข้าใจว่า เราและเขาต่างประสบกับสิ่งที่ควรประสบแล้ว นาทีนี้ไม่ได้มีใครดีเลว มีแต่สัตว์โลกที่ต้องเป็นไปตามกรรมสองคนเท่านั้น กล่าวสรุปกว้างๆเมื่อจะเกิดปฏิสนธิจิตที่ท้องใคร ท้องคนนั้นจะมีเหตุปัจจัยเอื้อต่อกรรมเก่าของทั้งสองฝ่ายเสมอ ไม่มีเรื่องบังเอิญ ไม่มีทางเลือกเกิดได้ตามใจแบบไร้เงื่อนไข และเงื่อนไขในที่นี้ ก็คือแม่ลูกจะไม่ได้พบกัน ขอให้ลืมเขาเสีย ไม่ต้องโทษตัวเองหรือโทษใคร คุณกับแฟนไม่ได้มีความผูกพันกับเขาแค่คนเดียวแน่นอนครับ ยังมีผู้มีบุญรอจังหวะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแยะนัก ขอเอาใจช่วยครั้งหน้าไม่มีอดีตกรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็นอุปสรรคอีก